สวัสดีครับ อ่าพบกันอีกแล้วครับ คลิปนี้อยู่กับไทรทันนะครับ นี่ครับมาจัดกล่อง Raptor Remap อีกหนึ่งคันครับผม ตัวจูนผ่านมือถือครับ สองร้อยห้าสิบห้า ระดับนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้ผมปรับไว้ที่ประมาณ หกสิบ ก่อน คราวนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับ อ่า เนี่ยผมปรับไว้ที่ หกสิบ ครับผม จะเป็นคันเร่ง F นะครับโหมดนี้ นี่ครับโหมด F อยู่ อยู่กล่องใกล้ๆครับ จะมีปุ่มกดนะครับ สามปุ่มด้านบนนะฮะ ความไว F นะครับ อ่าคันเร่งกระชับขึ้นครับ ทีพี่ปลดล็อกผมหน่อย อ๋อ สักครู่นะครับ โอเคครับผม อ่า นี่ผมจะ เทสกล่องให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมออฟไว้อยู่นะครับ ผมจะเรียงรอบอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบนะ สังเกตรอบนะครับ ผมออนนะครับ เนี่ย เหยียบเท่าเดิมครับผม รอบจะฟาดขึ้นไวมากครับ รถคันไหนที่คันเร่งอืดหน่วงๆจัดมาครับ เนี่ยแต่เบาๆ สังเกตรอบครับ รอบจะฟาด อ่า โอเคครับผม จะมีโหมด เอ ไอ อันนี้โหมด เอ ไอ ครับผม โหมดเดินหอบ เดินหอบก็สามารถไปปรับแต่งได้เองนะครับ มีหอบให้สิบสี่เสียง เนี่ย เสียงหอบ กับไทรทันครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงหอบ คราวนี้จะเป็นท่อออกท้ายนะครับ อ่า เสียงหอบครับผมปรับแต่งได้หลากหลายครับ เพิ่มเสียงให้ดังนี้อีกได้นะครับ อ่า ความไวครับผม อันนี้จะช้า แล้วก็ไว อ่า หอบสามารถปิดเปิดได้ครับ จะปิดเปิดที่ โทรศัพท์เราหรือว่าที่ตัวกล่องก็ได้นะครับ กด B ลบครับ อ่าเนี่ยฮะจะเป็นศูนย์หอบจะถูกปิดการใช้งานครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเสริม แล้วก็จะมีโหมดกันลื่นอ่ากันลื่นหรือว่า anti slip ก็จะมีให้นะครับ on ก็สามารถ setting หรือเซตค่าไว้ได้ครับ ฟังก์ชันไหนเรามาใช้งานก็ off ไว้ได้ครับ โหมด Eco ประหยัดน้ำมันครับผม on เนี่ยปรับแต่งได้เลย สองร้อยห้าสิบห้าระดับ มาใช้งานก็ off ไว้ได้ครับ โหมดปิดควันรถ map มาหรือว่าที่ remap มานะครับ ก็สามารถ on แล้วก็เซตค่าได้เลยครับ เซตค่าไว้ล่วงหน้านะครับ อ่า มาใช้เวลาเจอแล้ว ไปมัวเปิดแอป เปิดโทรศัพท์แล้วปิด เวลาเจอมันไม่ทันนะครับ ทุกอย่างเราต้องเซตล่วงหน้าไว้ที่โทรศัพท์ครับ จากนั้นเรามาใช้ปุ่มทางลัดที่ตัวกล่องได้ครับ อาจจะมีปุ่มทางลัดให้ อ่าบางครั้งผมเจอลูกค้า บางทีไม่เข้าใจนะครับ เวลาเจอต้องมามัวเชื่อมต่อบลูทูธเข้าแอป มันไม่ทันครับแบบนั้น ทุกอย่างเราต้องเซตล่วงหน้าไว้ที่โทรศัพท์ได้เลยครับ เรามาใช้ปุ่มทางลัดที่ กล่องครับผม โหมดล็อกรถนะก็ on เนี่ย คันเร่งก็จะใช้งานไม่ได้ครับผม เหยียบไปไปครับ ดับเครื่องล็อกรถ อ่าจอดอยู่บ้านจอดที่ทำงาน หรือว่าทำธุระอะไรก็สามารถล็อกได้นะครับ ก็สามารถล็อกที่ตัวกล่องก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าโทรศัพท์ ไม่เข้ามือถือ ไปล็อกที่ตัวกล่องได้ครับ เนี่ยกดปุ่มได้เลย ก็จะล็อกให้เราทันทีครับ อ่าโหมดเร่งรอบ เนี่ยเอาไว้ on เนี่ยเร่งรอบได้เลยครับ เนี่ยแล้วก็มากดความเร็วครับคันนี้ก็จะมีเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะ เหมาะเลยครับ อ่าเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ เอาไว้เร่งรอบ เปิดกลางแจ้งนะครับอ่าที่ไม่มีไฟพ่วงหรือว่ารถคันไหนที่ว่า ไฟบ้าน สมมุติบางคัน switching ไม่มีก็สามารถเอาไว้ เร่งรอบ ชาร์จ แบตให้ไวขึ้นได้ครับ อ่าโอเคครับผม ส่วนโหมดเสริมก็จะเป็น Control Remap ตัวนี้ อ่า Back เนี่ยตัวนี้นะ จะมีทั้งหมดสาม preset หนึ่ง สอง สาม เราก็มาปรับจูนได้ครับ รถที่ remap มาแล้ว อยากจะขับไปรถเดิม แล้วก็ reset ขับแบบซิ่งขึ้นมาหน่อย เปิดควันไม่ต้องเยอะ แบบช่างที่จูนมาก็สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์เราครับ โหมดนี้รถแต่ละรุ่นแต่ละคันอย่างที่ผมบอกนะครับ การปรับแต่ง การเซต ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางร้าน map มาไม่เหมือนกัน รถแต่ละรุ่นแต่ละซีซีไม่เหมือนกันครับ ต้องไปหาค่าเองนะครับ บางทีลูกค้าถามมาว่า อันนี้ผมจะต้องตั้งไว้ที่เท่าไหร่ อันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่ อันนี้ต้องไปหาค่าเองนะครับ อันนี้เราจะบอกไม่ได้ อ่า อันนี้เราจะบอกไม่ได้เลยครับ ลูกค้าต้องไป ลองเซตแล้วก็ลองขับดูครับผม โอเคครับ สนใจกล่องก็ ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับเหมือนเดิม เบอร์ก็ศูนย์แปดหกแปดหนึ่งแปดหกเจ็ดแปดสามครับผม จะส่งทั่วประเทศครับ อยู่ไกล อยู่ใกล้ก็เข้ามาติดตั้งได้ครับ ติดตั้งฟรี เนี่ยพันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับตัวนี้ กล่องรับประกันให้หนึ่งปีครับ เสีย เคลมกล่องใหม่ให้ครับ หรือว่ามีปัญหาทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาก่อนได้ครับ โอเคครับผมแล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ Dinobox Raptor ครับผม ขอบคุณครับ